สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพี่กับน้องทางบ้านนะครับ
ค่ะ ชื่ออัญจนาบุญขาวนะคะ จิรวัฒน์ฟาร์มค่ะ
ครับจิระ
อยู่อ่า ตำบลห้วยใต้ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับวันนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมจิรวัฒน์ฟาร์มขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับ อีกรอบนึงนะครับ จริงๆเราเคยมาอีกเคยมาแล้วนะครับแต่ว่า
เคยมาแล้ว
อ่ามื้อนี้มาอัปเดตนะครับ ในการเลี้ยงงัวขุนของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่สังเกตได้นี่จะเห็นเป็นงัวนมมื้อนี้นะครับอ่าเป็นจังไหนจังไหนเอางัวนมเข้ามาขุนนี่ครับ
ลองดูค่ะ <laughs> เพราะว่าต้นทุนจะจะต่ำกว่าวัวชาโลเล่กับบาร์มัน
<laughs>
ก็เลยลองเอามาทำดูว่าเราจะทำได้ไหม
ครับ อืม ครับ
ก็ลองดู ก็ ผลตอบรับก็ ก็โอเคนะคะ ก็โอเคที่ว่าเราสามารถทำทำได้ เราซื้อ เอ่อวัวจากโครงการเข้ามาค่ะโครงการเอาเข้ามาให้
ครับ
ก็คือลองมาทำดู
อืม
ก็น้ำหนักก็
ครับ
ก็โอเคแล้วนะคะประมาณ
อ่าน้ำหนักขึ้นดีบ่ครับ
มันเป็นบางตัวค่ะ บางตัวก็จะดับหน่อย แต่บางตัวขึ้นก็ขึ้นเยอะเลย
อืม
อ่าเดือนแรกยี่สิบวันลองมาชั่งดูเปรียบเทียบกัน บางตัวขึ้น ยี่สิบโล บางตัวขึ้นสามสิบโล
โอ้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเนาะ
ได้เกณฑ์ดีค่ะ
นะครับ ถือว่าในเกณฑ์มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับบัดนี้การเลี้ยงงัวนมนี่แตกต่างบ่ครับกับการเลี้ยงโชโลเล่หรือว่าการเลี้ยงบราหมันครับ
ก็แตกต่างนะคะ เพราะว่าอย่างอย่างวัวนมเนี่ย คือเขาจะถ่ายเยอะ เยี่ยวเยอะ
ครับ
คอกมันก็จะ เลอะเทอะหน่อย แต่ถ้าเป็นอย่างบาร์มันชาโลเล่คอกจะไม่เลอะเทอะ
อืม ครับ
มันก็จะโอเค
ครับ
มัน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 แตกต่างกันที่ว่าเราต้องดูด้วยค่ะ ดูดูด้วยว่าสุขภาพมันยังไง
อืม
เราต้องคอยดูแลดูดูด้วย ต้องคอยสังเกตหมั่นสังเกตอะค่ะ
ครับ
ยิ่งเยอะยิ่งต้องเดินดูทั้งวัน
อ๋อยิ่งยิ่งเยอะยิ่ง
ก็
อ่ายิ่งต้องดูแลเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับ เรื่องอ่าบัดนี้การดูแลเรื่องเรื่องความสะอาดนี่สำคัญบ่ครับ
สำคัญค่ะ
อืม
เพราะว่า มันจะบอกว่ายังไงเราเราไม่มีลูกน้องเยอะเนาะเรามีแค่ลูกน้องคนเดียวคอยให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ช่วยกันกับแฟนลูกมั่ง
ครับ ครับ
ช่วยกันช่วยกันทำความสะอาด
อื
คือต้องช่วยคนงานด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเราเพิ่งมาเริ่มทำใหม่เราเรายังจ้างคนเยอะไม่ได้
ม ครับครับ
เรายังไม่รู้ว่ามันผลตอบมันโอเคไม่โอเคยังไม่รู้
ครับอ่า
<laughs> เพิ่งชุดแรก
ครับอันแนวคิดจังใดจังใดคิดว่าต้องต้องมาเปลี่ยนเป็นเป็นงัวนมนี่ครับ
แนวคิดเหรอคะ
ครับเพราะว่าตอนแรกนี่คือเห็นอ่าพี่แมนครับเป็นชาโลเลเป็นบามันครับครับผม
เลี้ยงชาโลเล่ กับบามัน คือหนึ่งคือเราเอาอาหารจากอ่าโรงงาน เอ พี เอ็ม ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เขามีโครงการเขาอยากให้เราลองเลี้ยงดูของโครงการนี่แหละอยากให้เราลองเปลี่ยนมาเลี้ยงวัวนมดูว่าเอ่อราคาต้นทุนมันถูกกว่ากัน
อืม ครับ
อันนี้เราไม่ต้องไปหาวัวอย่างอย่างชาโลเล่บามันเงี้ยเราต้องไปวิ่งหาวัว
ครับ
เราต้องไปวิ่งหาบางทีเราก็ได้มั่งไม่ได้มั่งอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเป็นวัวโครงการเขาก็ส่งมาให้เราเลยล็อตหนึ่งยี่สิบตัว
ครับ
อันนี้ก็เลยลองดูลองดูตามที่โครงการแนะนำก็เลยลองดู
ครับ
ลองดูว่าเออมันจะสำเร็จไหม
อ๋อตัวนี้ก็คือเน้นเน้นอ่าแนวคิดครั้งแรกก็คือคือคิดว่าหนึ่งละราคางัวนมมันถูก
ใช่
อ่าสองก็คือโครงการทางบริษัทเพิ่น support เราอยู่นะครับแต่ว่าที่เห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นเป็นของโครงการนำบ่
ใช่ อ่า อันนี้ไม่ใช่โครงการค่ะอันนี้พอดีไปหามา
อ๋อ ครับ
หามาไปดูหามาแล้วเขาก็ให้เขาส่งมาให้
ครับ
ที่ที่หมวกเหล็กอะค่ะ
ครับ
ปากช่อง
ครับ
เราลองมาดูว่าถ้าเอ่ออันนี้มันจะทำเนื้อได้ดีไหม
อ๋อ
ลองดูเผื่อใครสนใจก็เราเลี้ยงกลางน้ำแล้วจะอาจจะไปขุนต่อจากเราอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับสามารถแบ่งได้เนาะ
อ่าแบ่งได้ค่ะ
แบ่งได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้ประมาณอายุประมาณจักเดือนครับ
ประมาณ
ครับปีกว่าบ่
ประมาณนั้นแหละมั้งคะเพราะว่าถามเขาเขาก็บอกประมาณปีกว่า
ประมาณปีกว่านะครับ
ปีกว่า
ปีกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืออ่าเป็นงัวอีกโซนหนึ่งนะครับที่อ่าทางฟาร์มจิรวัฒน์ฟาร์มเพิ่นได้เอาเข้ามานะครับเป็นงัวนมนะครับลักษณะอายุประมาณปีกว่านะครับน้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยถึง
สองร้อยหน่อย
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ก็เท่าที่เห็นนี่ก็คือมีอยู่ประมาณโซนนี้มีอยู่ประมาณสามคอกเนาะครับเนาะ
ๆสามสามข้อ
สามคอกแบ่งล็อกยังไงครับผม
ก็แบ่งตัวที่น้ำหนักไล่ๆกันก็ให้อยู่ด้วยกัน
ครับ
น้ำหนักเยอะหน่อยก็อยู่ด้วยกัน
อื
แบ่งแบ่งแบ่งโซนไปเลยเวลาเดี๋ยวเวลาถ้าเกิดมีใครสนใจมาเอาออกช่างก็จะจะได้ง่ายหน่อย
ม ครับผมนะครับแบ่งตามเกณฑ์น้ำหนักนะครับแบ่งตามเกณฑ์น้ำหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาบัดนี้เรื่องเรื่องตลาดเนี่ยนะครับเป็นจังไดเป็นที่ต้องการของตลาดบอครับงัวนม
อ่า ยังไม่ทราบนะคะบอกตามตรงว่ายังไม่ทราบเพราะว่าเรายังยังไม่ได้ปล่อย
ครับ
แต่ว่ามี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 พี่เขามาดูแล้ว เจ้าหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
กับของโครงการนี่แหละค่ะโครงการก็คือมันมันได้สี่เดือนแล้ววัวที่เราเอามาจากของโครงการ
ครับ ครับ
มันเดือนเมษายนนี้มันก็จะครบ สี่เดือนเต็มเขาก็จะอยากจับตอนนี้แหละเขาก็อยากได้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราเราเรารับปากกับที่เจ้านี้ไว้ว่า เขาจะมาจับเราเราก็เลยบอกโครงการว่าขอให้พี่เขา เขาก็พอให้ราคาเราได้หน่อยเราก็
อืม
ขายเขา
ครับอ๋อจริงๆก็มีอ่าอ่าเจ้าเขียงเนื้อเจ้าอื่นนะครับที่มาติดต่อที่ว่าบ่แม่นโครงการ
ใช่ค่ะใช่ ใช่
นะครับที่มาติดต่อขอจับอยู่
ขอจับอยู่
นะครับขอจับอยู่แล้วก็ให้ราคาเป็นที่น่าพอใจ
ใช่ใช่
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็แสดงว่าก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะ
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าราคาหัวนมนี่นะครับเวลาจับเนี่ยจะจะต่ำกว่าราคางัวชาโลเล่หรือว่าบรามันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะจบ
ค่ะแล้วส่วนนี้นะคะก็จะมีบาร์มัน
ครับ
แล้วก็ชาโลเล่
ครับ
อันนี้มีชาวบ้านมาขายให้ ก็รับซื้อเขาไว้แล้วก็ขุนขุนไปก่อน
ครับ
พอได้ได้มั่งห้าหกตัว
ครับครับอ่ะอยากให้เว้าถึงว่าอดีตที่เคยเฮ็ดเป็นอ่าขุนบรามันขุนชาโลเล่นี่ครับมันดีจังไหนครับ
ขุนบาร์มันชาโลเล่แรกๆเหรอคะ
ครับ ครับ
แรกๆไม่ดีเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs>
<laughs> เออแรกๆก็มีแค่ฟาง
ครับ
แล้วก็ อ่าเก็บฟางกับซื้ออาหารเลี้ยงแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไปหา ซื้อฝุ่นข้าวเออซื้อกากเบียร์ ซื้อลำซื้อโอ้ทุกยุคอย่างเลยค่ะใครว่าดีเราก็เอามาเอามาให้วัวเราไอ้นี่หมด
ครับ ครับ
ตอนนี้เราไม่รู้สูตรรู้หลักอะค่ะอย่างว่าทำวัวขุนนะเนาะไม่มีใครก็มาบอกหมดหรอกนะว่าทำแบบไหนแบบไหน
ครับ ครับ
ก็เลยลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครั้งครั้งแรกที่ทำชาโลเล่กับบาร์มัน เลี้ยงปีกว่าเลยนะคะ
โอ้ระยะยาวเนาะครับ <laughs> ครับ
ยาวเลยค่ะ แต่ก็ไม่ขาดทุนนะคะถ้ามาคิดแล้วไม่ขาดทุนคือมามาชุดหลังเนี่ย เราสามารถทำให้เขาน้ำหนักมาก เราก็ยังพอได้ขาย
อืม
ไปได้ราคาหน่อย
ครับ
ได้ร้อยสามบาท ชุดนั้นนะคะสิบสี่ตัว
ครับ
จะว่าขาดทุนไหมก็ไม่ขาดทุนค่ะได้ประสบการณ์ด้วย
ครับ
เอ่อได้ทุกอย่างอ่ะได้เรียนรู้กับวัวชุดเนี้ยทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ชุดต่อมาก็ถือว่าเป็นเครื่องเฮ็ดง่ายมากขึ้น
อ่าชุดชุดชุดต่อมาก็ไปหาซื้อวัวตามตามบ้านนะคะ
ครับ
แพงไหมก็แพงเพราะว่า เรายัง เรายังกะน้ำหนักไม่ถูกอะค่ะเรายังกะไม่ถูกว่าวัวรุ่นนี้น้ำหนักเท่านี้วัวรุ่นนี้น้ำหนักเท่านี้
ครับ
เราก็ทำซื้อมาอย่างเงี้ยเออแต่จะว่าขาดทุนไหมมันก็ไม่ขาดทุนอีกแหละค่ะเพราะว่า
อาการ
มันมันพอเราทำแล้วมันมันขุนได้ได้ เนื้อมันขึ้นได้ดีอะค่ะ
ครับ
มันขึ้นได้ดีมันก็เลยเออแล้วมาเจอแบบว่าคนไม่กดราคาด้วย
อืม
มาเจอคนซื้อที่ว่าต่างคนต่างเข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แกก็ขอแกแกก็ให้เพราะว่าช่วงเมื่อต้นปีน้ำท่วมค่ะฟาร์มนี่เละหมดเลยครึ่งเข่า
อืม
แกจะบอกให้มาจับวัวก็คือ กดราคา
ครับ
ก็เลยไม่ขายยอมขนวัวไปบ้านไปอัดไว้ที่บ้าน
เออ
<laughs> ยอมขนวัวอัดไปที่บ้านเพราะที่บ้านมันที่สูงไงคะ
ครับ
มีมีเป็นโรงเรือนแม่พันธุ์ อยู่
อืม
เลี้ยงวัวแม่พันธุ์อยู่
ครับ
ก็ไปอัดอัดกันไว้ที่บ้านแหละค่ะพอน้ำลดก็พากลับมา พากลับมาพอดีมาขุนได้ มัน ก็นานไหมก็นานนะคะประมาณหกเดือน
ครับ
ถึงได้จับปล่อย
อืม
แต่ก็จะว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนค่ะ
ก็ก็แสดงว่าที่เฮ็ดมาเนี่ยบ่ได้ขาดทุนจักเทื่อ
ไม่ไม่ขาดทุนค่ะไม่ขาดทุนใช่
ไม่ขาดทุนนะครับถ้าขาดทุนคงไม่ทำต่อ
มันมันมันได้ประสบการณ์ด้วยไงคะได้ความรู้ได้ประสบการณ์อยู่ที่เราใส่ใจไหมอะไรไหมแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
มันเราเลี้ยงสัตว์มีชีวิตนะคะมันไม่ใช่แบบ เลี้ยงแล้วก็อย่างหมูอย่างอะไรเงี้ยเลี้ยงเขาก็ไม่ไม่ต้องไม้นี่มาก
ครับ
แต่อันนี้มันเป็น สัตว์ใหญ่เนาะมันมีไอ้นี่เราก็ต้องคอยดูแลคอยสังเกต
ครับ
อยู่ที่เราดูแลสังเกตด้วยค่ะ
ครับอันนี้อันนี้คือจากประสบการณ์
ใช่ค่ะ
นะครับการเลี้ยงวัวนะครับการเลี้ยงวัวขุนนะครับบัดบัดนี้การเลี้ยงวัวขุนกับวัวต้นน้ำทั่วไปนี่เจมองว่าแบบใดมันตอบโจทย์กว่ากัน
แบบไหนตอบโจทย์กับกันคืออย่างต้นน้ำหนูยังไม่เคยทำนะคะแต่หนูก็มี
ครับ ครับ
วัวแม่พันธุ์เนี่ยแหละอยู่ประมาณสิบสิบกับแม่
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ลูกประมาณหกเจ็ดตัวแล้วล่ะแล้วก็รอคลอดอีกประมาณหกตัว
ครับ อืม
แต่ตอนนี้เรายัง ยังยังไม่รู้ว่ายังไง
คือยัง คือยังบ่ทันได้ขายแต่ว่ากำไรก็คือเขาคลอดลูกให้เรานี่ล่ะ
ยังยังค่ะยัง ได้แล้วค่ะได้ลูกแล้ว
นะครับอันนี้ก็คือกำไรเป็นลักษณะเงินออมเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับลักษณะเงินออมเพราะว่าเป็นระยะยาวนะครับเป็น
ใช่ใช่ ระยะยาว
เป็นปีเพิ่นถึงจะคลอดลูกออกมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืออ่าลักษณะการเลี้ยงงัวนะครับมาอัปเดตนะครับของจิรวัฒน์ฟาร์มนะครับซึ่งเพิ่นก็อ่ามีเพิ่มเติมโดยการเลี้ยงงัวนมนะครับเป็นลักษณะงัวเนื้อนะครับมื้อนี้นะครับกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเอาสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้เจว่าฝากยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อืม
ผู้กำลังมองหาอาชีพการเลี้ยงงัวเนี่ยนะครับ
คือ หนึ่งเลยคือต้อง ลงเรือนนะคะ ลงเรือนต้องดูโรงเรือนให้พร้อมก่อน
ครับ
เพราะว่าอย่างเราจะเลี้ยงวัวนมมันแตกต่างกับพวกบราห์มันชาโลเล่นะคะเพราะวัวนมเนี่ยมันจะ ขี้แฉะ ขี้ไม่แฉะค่ะแต่ว่ามันจะเยี่ยวเยอะพอเยี่ยวเยอะแล้วทีนี้โรงเรือนมันก็จะ
ครับ ครับ
สกปรกหน่อย แต่ว่าถ้ามันเป็นพื้นปูนอย่างเงี้ยเราทำความสะอาดง่าย
อืม
มันทำความสะอาดง่ายกว่าพื้นเขาเรียกอะไรนะพื้นดิน
พื้นดินครับ
มันทำแล้วว่ามันก็จะดูแลง่ายกว่า
ครับ
อย่างเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราเราให้มันยืนลงดีกว่า
ครับ
ถ้าเป็นวัวที่ขุนแล้วนะคะให้ยืนลงดีกว่ามันจะง่ายกว่าแล้วน้ำหนักมันจะขึ้นดีกว่าด้วย
ครับ อืมครับการเลี้ยงวัวนมนะครับก็ให้เน้นเป็นคอกที่ทำความสะอาดได้
ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อสุขลักษณะ
ใช่ค่ะ
นะครับกันอ่าจากที่จากที่เห็นก็คือถ้าสุขลักษณะดีน้ำหนักตัวเพิ่นก็จะขึ้นไว
ใช่ค่ะดูดูแล้วก็จะน้ำหนักขึ้นดีกว่า
นะครับ ครับเออการให้อาหารของวัวนมนี่นะครับเฮาให้จั่งใดแหน่โอ๊ยลืมถามเลยเนี่ย
ลืมค่ะ
แม่นครับ
<laughs> ก็ไม่ยากเลยค่ะก็มีฝุ่นข้าวโพดอาหารอย่างที่เคยเลี้ยงอะค่ะ
ครับ อืมครับก็
แล้วก็แค่นั้นเองแล้วก็ฟาง
ครับให้ให้จักเวลาครับ
ให้สองมื้อค่ะ
ครับ
ตามน้ำหนักวัวเลยตอนนี้วัวใหญ่แล้วตกประมาณ วันละมื้อละสามโลค่ะต่อตัว
อ๋อมื้อละสามเนาะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าจะกินช่วงที่จะออกนี้ถ้ามันกินได้เยอะก็ให้มันกินไปเลยอัดไปเลย
เป็นบุฟเฟต์ไปเลย
อัดไปเลย
ครับอันนี้คือการให้อาหาร
ใช่ค่ะใช่
นะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมชมฟาร์มมาได้บ่ครับ
ได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับบอกพิกัดอีกนะครับ
อ่าอยู่ตำบลห้วยใต้อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ
ง่ายๆก็คือถ้าตั้งมาก็วัดบ้านสมบูรณ์หรือวัดบ้านแขวก็ได้ค่ะ
ครับแต่
เข้าเข้าง่าย
เขาเข้าง่ายเนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสามหนึ่งศูนย์เก้าหก
ครับมื้อนี้
อีกเบอร์นะคะ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสองสามเก้าหกเจ็ดสองสามค่ะ
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณ พี่เสยนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับอัปเดตคอกเพิ่นนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ